มาแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว อะไรของนายเนี่ยป่าเถื่อนที่สุดเลย
เธอไม่ต้องมาพูดดีเลยเธอมันเป็นผี
ได้ จะเอาแบบนี้ใช่ไหม นี่ เฮ้ย ไอ้โรคจิต นี่เนี่ย นี่นาย เอาของนายกลับคืนไป แล้วอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ
อย่าผีบ้า ฝากไว้ก่อนเถอะ
นี่แผลที่หน้าเนี่ยโดนผีทำมาใช่ไหม ฉันบอกแกกี่ครั้งแล้วอย่าไปยุ่งกับเรื่องผีอะฮะ แกจะใช้ชีวิตสงบสงบเรียนหนังสือให้จบแล้วก็มีอนาคตที่ดีเนี่ยมันยากมากนักหรือไงฮะ
มันยากสิลุง ก็มันยากแต่ผมเห็นผีแล้วปะ ลุงบอกผมเองไม่ใช่เหรอ มันเป็นเพราะคำสาปไงลุงคำสาปที่ตาของผมอะ นี่ไงลุงผมก็เก็บเงินเพื่อจะผ่าตัดตาไง
อ๊อฟ
ก็เป็นเพราะลุงไม่ใช่เหรอ เท่านั้นลุงจัดการมันได้อะมันก็คงจะดีกว่านี้